อ่ามาดูแมคโครเล็กแมคโครเล็กคันละแสนกว่าบาท เนี่ยมีดันให้ด้วย อ่าแท็กเป็นเหล็ก control สั้น แสนกว่าบาทดูดิ โอ้ ยกขึ้นสูงเลยยกยกขึ้นสูง อ่า ขุดลอกคลองนะครับรับมงรับเป๋าขุดท่อตรงท่อน้ำ ไปหาแมคโครเล็กอยู่ โอ้ เอาลงมาวะนะ โอ้ โอ้ ใช้งานได้ปกติ เครื่องอยาก จะหลวมนิดนึงเนาะ แต่ก็ใช้งานได้เพราะว่าควันควันมันออกขาวๆ เดี๋ยวจะให้ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ลองดูนะ เอาลงแล้วก็ดับเครื่องสตาร์ทใหม่พวกนี้มันติดง่ายป่ะ อ่าเอาชุดนี้ลงกันสตาร์ทง่ายป่ะ มันเป็นรถพระนะครับ รถพระรถพระโอ้เดี๋ยวคนดับเครื่องสตาร์ทง่ายป่ะ สตาร์ทง่ายสตาร์ทยากป่ะ สตาร์ทไหมด้วย โอ้ติดง่ายอยู่ ติดง่ายอยู่
มีเกจวัดอุณหภูมินะครับ
มีเกียร์บ้างอุณหภูมิน้ำ ไหนตัวไหน ต้องว่าไปพูดบ่ขึ้นไปนี่บ่ได้บ่ ไหน โอ้ เอาลองดิขึ้นโยกหน้าโยกหลังดิ โอ้ คันเร่งเนี่ยมันจะเร็วขึ้นบ่ ทุกเนี่ยมันจะเร็วขึ้นมั้งบ่โอ้ว่าหันมันซ่าเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้เร่ง อ๋อ
ก็ผมต้องโยกซ่าไปน้ำเพราะว่าผมมาชิน control ตัวนี้
โอ้โบชินตัวนี้เออ คนชินมันจะเร็วขึ้นนะครับ
ว่าพี่ว่า เราจะผมไปแล้วจะผมไป ไปแล้วอะไรรถนะ ถ้าผมไม่ก็รอแล้วก็เลยรถ
อืม โยกได้โยกได้ ขับง่ายวะ ขับง่ายอยู่ อ่าขับง่ายมือเซอร์เฟอร์ว่าขับง่ายอยู่เดี๋ยวลงแป๊บนึง โอ้ เอาเก็บเข้าซ่องเลยเก็บเข้าที่มันเลย เก็บ อ่า คันนี้เพิ่นเปิดไปอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทใครหาแมคโคร control สั้น เล็กนะครับรถใช้งาน อ่าอาการมันก็คือควันมันจะหลวมนิดนึงเนาะแต่มันก็สตาร์ทได้ใช้งานได้ปกติ นะครับนะราคาจะอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทที่ตั้งจะอยู่ที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี เนี่ย โอเค แจ่มเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับสนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยโอเคขอบคุณที่รับชมติดตามครับ โอเคครับ